สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์อีกแล้วนะครับ ไฟล์ที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นไฟล์ปุ่มกด subscribe แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มกด subscribe ที่มีปุ่มกดไลค์กดกระดิ่งอะไรแบบนี้นะครับ ไฟล์ที่ผมแจกในคลิปนี้นะเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้ในทุกโปรแกรมตัดต่อทั้งหมดเลยนะไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้โปรแกรมตัดต่อโปรแกรมอะไรเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไฟล์ตัวนี้เนี่ยไปใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าผมมีไฟล์สองแบบให้เพื่อนๆโหลดไปใช้นะครับก็คือไฟล์ MOV แบบคมชัดมากๆเนี่ยแล้วก็ไฟล์ที่เป็นแบบ กรีนสกรีน แบบนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้ได้ในทุกโปรแกรมที่เพื่อนๆมีนะไม่ว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะตัดในมือถืออาจจะตัดในคอมไม่ว่าโปรแกรมอะไรก็ช่างนะเอาไปใช้ได้หมดเลยนะแล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะผมจะมาสอนใช้ไฟล์ตัวนี้นะครับในโปรแกรม Premiere Pro นะครับวิธีการใช้งานจะทำยังไงไปลองดูเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับอันดับแรกเลยมาถึงเนี่ยให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้มาก่อนนะ ก็คือไฟล์ตัวนี้เนี่ยลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะ เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการแตกไฟล์ได้เลยนะ ส่วนรหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมมุมจอนะ เพื่อนๆเอารหัสตัวนี้เนี่ยมารวมแล้วก็มาใส่ในนี้นะ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้เลยนะ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ อ่า แล้วก็ อ่า มันจะเป็นสองไฟล์แบบนี้นะ ให้เพื่อนๆไปลากใส่ในโปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะ ไฟล์สองไฟล์นี้นะครับ เป็นไฟล์วิดีโอแล้วนะ เป็นไฟล์วิดีโอไม่ใช่ไฟล์เทมเพลตนะ ไฟล์วิดีโอเนี่ยก็หมายความว่ามันเป็นไฟล์แบบ .mov .mp โฟร์ อย่างเงี้ย เพื่อนๆสามารถลากเข้าไปในส่วนของโปรแกรมตัดต่อได้เลยนะ ไม่ว่าโปรแกรมอะไรก็ช่างสามารถลากเข้าได้หมดนะ แต่เดี๋ยวผมจะมาลากใส่ในโปรแกรม Premiere Pro แนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะ ก็คือเปิดโปรแกรมอะไรมาก็ช่างนะที่เพื่อนๆใช้เนี่ย แต่ส่วนใหญ่หลักๆคนที่ดูช่องผมเนี่ยก็อาจจะใช้ Premiere Pro นะ ก็คือลากเข้ามาใน Premiere Pro ลากมาใส่ในแถบโปรเจกต์แบบนี้ได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นไฟล์วิดีโอแล้วนะ ไฟล์ในเวอร์ชันนี้เนี่ยผมทำมาที่ขนาดอะไรจำไม่ได้นะ ตัวเลขของขนาดเนี่ยจำไม่ได้ แต่ขนาดเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ มันใช้ในโปรเจกต์ที่เป็น โฟร์ เค ได้แน่นอน ก็คือวิธีการใช้เนี่ยก็คือให้เพื่อนทำการลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราอย่างนี้ได้เลยนะ ลากลงมาอย่างนี้ อ่า เห็นไหม ไฟล์มันจะใหญ่ขนาดนี้เลยนะ อันนี้เป็น sequence ขนาด โฟร์ เค แล้วนะ อ่า วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือแค่ลากลงที่ไทม์ไลน์แล้วลอง play ดูนะ อ่า แล้วก็ผมบอกนิดนึงแล้วกันว่าไอ้ไฟล์ตัวนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับ Sound Effect ที่ผมใส่มาให้เลยนะ ถ้าเกิดใครไม่อยากได้ Sound Effect ตัวนี้เนี่ย เพื่อนๆก็ทำการลบออกไปได้เลยนะ แต่ผมว่าใส่ไว้เนี่ยแหละ เพราะว่าผมใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะ อ่า ลอง play ดูนะ มันจะเป็นประมาณนี้ นี่ อ่า แบบนี้ เพื่อนๆก็วางเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็กดที่ตัวมันแล้วก็ทำการย้ายได้เลย ใครอยากย้ายในตำแหน่งล่างๆหน่อยก็ประมาณนี้ แค่นี้เอง เห็นไหม หรือใครอยากจะไว้ข้างๆเอาเราก็เลื่อนไป เลื่อนตำแหน่งไหนเพื่อนๆย้ายกันตามสบายเลยนะอ่าเพราะว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์วิดีโอสำเร็จรูปคือวิธีการใช้งานแค่ลากวางแค่นั้นเองนะอ่าแล้วก็ผมแนะนำสำหรับคนที่อาจจะอยากได้ไฟล์ปุ่มกด Subscribe ที่แบบมีลูกเล่นมากกว่านี้อ่ะผมมีไฟล์ปุ่มกดที่ผมทำขายอยู่นะก็อ่ะอาจจะแนวๆประมาณนี้ อันนี้ที่ผมทำขายนะอ่ะเดี๋ยวผมปิดเสียงไปก่อน เผื่อบางคนเนี่ยอาจจะอยากได้ที่แบบเออมีลูกเล่นมีอะไรอย่างนี้มากกว่าปกตินะอ่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็เวอร์ชันที่สี่ก็จะประมาณนี้น่ารักน่ารัก นี่ เวอร์ชันที่ห้าก็จะเป็นประมาณนี้อ่าเวอร์ชันที่หกก็จะประมาณนี้อ่าก็ถ้าเกิดใครสนใจไฟล์เทมเพลตที่แบบอันนี้มันเป็นเทมเพลตนะที่ผมทำขายเนี่ยจะเป็นเทมเพลตเพื่อนๆสามารถปรับแต่งแก้ไขพวกเอ่อ background พวกข้อความสีสันต่างๆรูปโลโก้เนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขปรับแต่งได้เองเลยนะอันนี้เป็นไฟล์เทมเพลตนะอ่าอันนี้ก็คือแนะนำไว้สำหรับบางคนที่อาจจะอยากได้แบบเออตัวที่มีลูกเล่นปรับแต่งแก้ไขได้เองอ่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะลากอีกไฟล์หนึ่งที่ผมแจกให้เพื่อนๆดูแล้วกันก็คือในคลิปนี้นี่แหละผมแจกสองแบบนะก็คืออีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เอ็ม พี โฟร์ แบบที่เป็น กรีนสกรีน นะก็คือตัวนี้เห็นนะมันจะมีสีเขียวอยู่อย่างนี้อันนี้ในกรณีที่สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะใช้แบบไอ้ตัวนี้ไม่ได้ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีคนที่มีปัญหาไหมนะเพราะว่าไฟล์ตัวนี้ไม่น่าจะมีปัญหากับใครหรอกถ้าเกิดใครที่มีปัญหากับไฟล์ตัวแรกเนี่ยแล้วใช้ไม่ได้เนี่ยไอ้ไฟล์ MOV เนี่ยใครใช้ไม่ได้นะก็คือให้เพื่อนใช้เป็นไฟล์ MP4 แล้วกันนะแล้วก็คีย์สีเขียวนี้ออกอ่ามันก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละแต่แค่ผมใส่เป็นสีเขียวมาให้สำหรับบางคนที่อาจจะมีปัญหากับไฟล์ MOV นี้นะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีคนมีปัญหาไหมนะแต่ก็ทำเผื่อไว้ไปเลยเผื่อบางคนมีปัญหาอ่ะวิธีการคีย์สีเขียวสำหรับโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยเพื่อนๆก็มาพิมพ์ตรงนี้นะครับ Ultra Key แล้วก็ลาก Ultra Key เนี่ยมาใส่ในตัวตัวนี้อ่ะแล้วก็มาที่ Effect Control นะครับกดที่ Ultra Key เนี่ย Key Color นะครับเอาไอ้ที่ดูดสีเนี่ยมาดูดสีเขียวอย่างนี้แค่นี้เองครับแค่นี้เองนี่ครับเหมือนกันเลยแล้วก็ทำการย้ายเราจะย้ายไปตำแหน่งไหนก็ได้หรือใครจะย่อก็ได้อะย่อมันเล็กหน่อยอย่างเงี้ยไปวางใครอยากวางยังไงก็คือได้หมดเลยเห็นไหมอันนี้ก็คือตัว กรีนสกรีนนะเนี่ยแค่นี้ง่ายๆสำหรับไฟล์เทมเพลตต่างๆหรือไฟล์ MOV ไฟล์อะไรก็ช่างที่ผมทำแจกเพื่อนๆเนี่ยผมทำเองทั้งหมดนะอันนี้ก็คือหนึ่งในโปรเจกต์ที่ผมทำก็คือไอตัวไฟล์ปุ่มกด Subscribe ที่ผมทำแจกในคลิปนี้เนี่ยแหละก็คือผมทำขึ้นมาเองทั้งหมดนะอันนี้จากโปรแกรม After Effects นะแล้วก็ ผมก็ Export ออกไปเป็น MOV ให้เพื่อนๆโหลดไปใช้นั่นเองนะ อันนี้ก็จะมาเปิดให้เพื่อนๆดูนิดนึงแล้วกันสำหรับบางคนเนี่ยที่อาจจะอยากรู้ว่าผมทำเองไหมได้ทำเอาของคนอื่นคนนั้นนี้มาไหมอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ ทุกไฟล์ผมทำเองคิดเอง ถ้าเกิดเพื่อนๆดูเนี่ยเพื่อนๆจะรู้แหละว่าไม่มีของที่อื่นเหมือนของผมหรอก เพราะว่าผมคิดขึ้นมาของผมเองนะ ก็คือบอกไว้ก่อนนะ ส่วนถ้าเกิดใครอยากได้รูปแบบไหนอยากได้ให้ปรับแก้ไขอะไรยังไงได้บ้าง หรืออยากได้รูปแบบยังไงอะไรเงี้ยเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาแนะนำผมแล้วกันนะว่าอยากได้แบบไหน ถ้าเกิดผมพอที่จะทำได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำมาแจกใหม่ในอนาคตแล้วกันนะ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้ไปก่อนนะอ่าก็จะเป็นแบบมีกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งอะไรเงี้ยอ่าเพื่อนๆก็เอาไปใช้ได้ไฟล์ตัวนี้เนี่ยมันคมชัดแน่นอนนะ เพื่อนๆเอาไปใช้ในโปรเจกต์ หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ยเพื่อนๆก็ทำการย่อนะ เพราะว่าไฟล์ตัวนี้เนี่ยมันจะใหญ่นิดนึงอ่ามันคมชัดแบบคมมากๆอ่ะเพราะว่ามันเป็นไฟล์ MOV เป็นไฟล์แบบเนี้ยมันชัดแน่นอนนะ ไม่ต้องกังวลเลย ใครอยากได้แบบไหนอยากได้ยังไงอยากได้ปรับแก้ไขอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยหรือเพื่อนๆบางคนอาจจะอยากได้เป็นไฟล์เทมเพลตไปปรับแก้ไขเองเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกก่อนละกัน เพราะว่าผมคิดว่าเป็นไฟล์ MOV ไปเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ใช้งานได้แบบง่ายๆนะ จะได้แบบไม่ต้องมาปรับแก้ไขอะไร เพราะว่าไอ้ปุ่มกด sub แบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องปรับแต่งอะไรมากมาย เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรให้ปรับแต่งมากมายนะไอ้ปุ่มที่แบบเป็นอย่างนี้นะ ผมก็เลยเอ่อทำเป็น MOV ออกมาให้เพื่อนๆใช้แบบง่ายๆเลยสำเร็จรูปลากวางอย่างเดียวจบเลย จะใช้กับโปรแกรมอะไรก็ได้นะอ่าแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับ ผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ ไฟล์เทมเพลตหัวเราะ ไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตาม ไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ แล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับ ปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆจิ้มที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อดูตัวอย่างแล้วก็รายละเอียดที่คลิปวิดีโอนั้นๆได้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือฝากไว้สำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายนะ ก็สำหรับบางคนที่อาจจะอยากสนับสนุนผม หรืออาจจะอยากได้ไปใช้งานครับ ก็สามารถลองเลือกดูกันได้นะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ